ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หลายคนอยากจะเริ่มต้นเข้าสู่วงการอสังหา เอ๊ะ จะเริ่มต้นจากอาชีพอะไรดี แพรลินมาแนะนำอาชีพนี้เลยค่ะ นั่นคืออาชีพนายหน้าอสังหาค่ะ สิ่งที่จะบอกนะคะ บางคนบอก อีงานขาย อย่าพึ่ง จะบอกว่าอันนี้เป็นอาชีพที่ อื้อหือ ดีมาก และตัวแพรลินเองนะคะ ที่สร้างรายได้หลักล้านต่อปี ก็เริ่มต้นจากการเป็นนายหน้ามาก่อนนะคะ ก่อนที่จะกลายมาเป็นนักพัฒนาอสังหาด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่อยากจะประสบความสำเร็จอย่าดูแคลนค่ะกับอาชีพนี้ และจะบอกให้ฟังนะคะว่าอาชีพนี้เนี่ยมันดียังไง หนึ่งค่ะ ไม่มีความเสี่ยง เพราะว่าอาชีพนี้ไม่เน้นการลงทุนถูกไหมคะ แต่เน้นการลงแรง เช่นกันค่ะ เมื่อคุณลงแรงไป สิ่งที่คุณจะได้กลับมานั่นคือความรู้มากมายมหาศาลค่ะ ข้อสอง คุณจะได้เรียนรู้ทักษะนะคะ การเจรจารวมไปถึงได้ลงหน้างาน จะมีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราได้พูดคุยกับลูกค้าตัวจริง แล้วก็เรียนรู้มุมมองทัศนคติต่างๆ คุณจะได้เข้าใจนักลงทุนอย่างแท้จริง ว่าเขาคิดอย่างไร ลงทุนอย่างไร เมื่อวันหนึ่งคุณพร้อม คุณก็จะได้เป็นนักลงทุนตัวจริงแบบเขาบ้าง ดีจะตาย และข้อสามค่ะ อาชีพนี้รายได้ไม่น้อยเลย คิดดูนะคะ รายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว อย่างแพรลินนะคะ นับเคสเคสหนึ่งเนี่ย ค่าคอมนะคะ เคยได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครทำเอเจนต์ขายพวกอสังหาต่างชาตินะคะ ค่าคอมแรงมากจะบอก อย่างถ้าเป็นภูเก็ตอย่างเงี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าน้อยแล้วนะ ลองดูค่ะ ดังนั้นแล้วสำหรับใครที่อยากจะกำเงินล้านในอาชีพนายหน้าอสังหา แพรลินการันตีได้ว่าฝันเป็นอยู่จริงแน่นอน เราก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากก้าวเข้าสู่วงการอสังหา ลองดูค่ะ ถ้าเริ่มต้นถูกนะคะ มีการเรียนการสอนที่ถูกต้อง คุณก็สามารถติดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้อง แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว ตอนนี้นะคะ แพรลินมีหลักสูตรคอร์สออนไลน์นายหน้า สาม คอร์สค่ะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเริ่มต้นเรียนอสังหา การก้าวสู่วงการอสังหานายหน้าได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ครอบคลุมเนื้อหามากมายนะคะ มีตั้งแต่เรื่องของการเป็นนายหน้าที่ดิน การเป็นนายหน้าบ้านมือสอง แล้วก็ยังมีกฎหมายเรื่องของการทำนายหน้าให้ถูกต้อง ไม่โดนโกงด้วยนะคะ อย่างแพรลินเองเนี่ยก็ทำเคสมาเยอะเนาะ ก็กว่าจะประสบความสำเร็จแบบนี้ได้ มีโดนโกงไหม มีบ้างค่ะ เราจะทำยังไงให้เราทำงานไปแล้วไม่เหนื่อยฟรี ก็ต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายด้วยนะคะ ดังนั้นแล้ว สาม คอร์สนี้แพรลินออกแบบมาอย่างดี ให้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นอาชีพนายหน้า ให้สามารถประสบความสำเร็จแบบแพรลินได้ ยังไงลองไปเรียนดูแล้วกันนะคะ ถ้าไม่ถูกใจยินดีคืนเงินค่ะ